ทำดีให้
สบายดีสบายดีเมื่อทุกคนมื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะว่ามื้อนี้อยู่อัน โรงเรียนของเฮามีงานเลี้ยงน้อยนึงเนาะทุกคนสิมาอันเฮ็ดอบไก่เนาะทุกคนเบิ่งมาเบิ่งพ่อครัวแม่ครัวนำเฮาเนาะทุกคนมันมีหยังได้มาเบิ่งนำกันเลย
สั่งละ
นี่เนาะทุกคน อันนี้ก็คือว่าซีเตรียมเฮ็ดอบไก่เนาะจัดงานเลี้ยงสร้างสรรค์น้อยหนึงอยู่โรงเรียนเฮาเนาะทุกคน
เอาไว้ตำตีนมืออื่นได้แล้วไหน
ก็มี
ตีนสิละอีก
อันนี้เนาะ
นี่แหละ
มีหัวข้ามีอีหยังหลายอย่างเนาะผสมประสาน <laughs> ผู้คนก็อยากเข้ากล้องเนาะอันนี้ก็คือว่าพ่อครัวนี่เนาะทุกคน พ่อครัว <laughs> เป็นเซฟเด้อนี่เด้อ <laughs> เซฟสิมาเฮ็ดอบไก่เนาะ จัดงานเลี้ยง ส่งหัวหน้าหน่อยหนึงเนาะทุกคน เพื่อไปรับหน้าที่ตำแหน่งใหม่เป็นผู้ใหญ่กว่าเก่าเนาะทุกคน กินจะเฮ็ดพาข้าวกินข้าวสามัคคีเนาะ อันนี้ก็คือว่าเซฟของเฮา เซฟกระทะเหล็ก อันนี้ก็คือทานผู้ชมเนาะ เป็นแห่งใจแห่งกายร่วมกันสร้าง
บ่ขี้เดียดมือเขาวะ
เฮ็ดนำกันเนาะ
มือตัวสิใส่มือแล้วสิใส่
แล้วว่าฮ้อนก็เรื่องของเจ้า
กระทะเหล็กรุ่นนี้ค่ะเอาใส่มือเลยเนาะเพราะว่ามันจะค่อยเข้าเนื้อเข้าหนังดี
เอาไว้อีกคนเจ้าจะสิได้กินขี้มือเขา
เพิ่นว่าเฮ็ดแบบนี้แซ่บเนาะอัน
เป็นเด้อกองแคมงับป้ากันไว้ สิโลกเป็นฟอดเบียร์
อันนี้เนาะแปลว่า เฮ็ด
ได้แล้วได้แล้ว
กินแบบสร้างความสามัคคีเนาะทุกคน เพราะว่า นายของเราก็จะไปรับหน้าที่ตำแหน่งใหม่ที่ว่าใหญ่กว่าเก่าเนาะทุกคน
ปลานั่นพุ่นนะ
พอแล้ว มามามา
เดี๋ยวเลยก็เทียน เอาไปข้างใส่หม้อเนาะทุกคนเอาไปข้างใส่เตาไฟเนาะทุกคนอ่ะหามช่วยกันเนาะ
แกงเอา โอ้ยขี้ของยายสิต้องใส่ละบุญฮักเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
นี่ก็หามเอาอันหม้อ ไปข้างใส่เตาไฟเนาะทุกคน นี่ไปแล้วเนาะหม้อบักใหญ่เลยทุกคน
บุญฮักเอ้ยเลือกอันดอน
เกลือปะ
ลงเออน้องให้มือ
ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน
ตายเอาไปปิ้งกินเอาไปกินนะ
บ่ล้าง
ยังแดงยังจูดเอาที่ว่า
อันนี้ก็คือฟืนที่ว่าเราเอามาเมียนบัดเวลาอยู่โรงเรียนเรามีงานมีอีหยังแล้วเราก็ได้เอามาดังไฟแต่งกินเนาะ
ก็ตัวนั้น
เป็นยัง
ตายแล้ว
อันนี้ก็คือทานผู้ชมและก็ทานผู้ฟัง รอท่าหม้อของกินเฮาสุกนะทุกคน
แนะนำเอาไปเสื้อ
<laughs>
เจ้าใส่เหรอวะ
นี่ก็คือว่าเราจะมา ต้มเนาะทุกคนเฮาเวลาเฮา ผสมแล้วปรุงแล้วแล้วเราก็เอามาค้างใส่เตาไฟนี่เนาะทุกคน นี่ก็คือหม้อของเฮา
ปกเลย
ปกแล้วแม่บ่เป็นหยัง นี่เนาะทุกคนเฮาก็สิมาคนหม้อเฮาเอง ป้า ฮ้อนขนาดทุกคนเบิ่งแปลวไฟกับหม้อเฮา แปลวไฟ
ฮ้อนสุดเลย
ป้าเฮาเฮ็ดอบไก่เนาะทุกคน เบิ่งอบไก่ของเฮาป้าเบิ่งแม่ครัว
งานติดติ้ม
ปะปะปะไปโท ฮ้อนเนาะทุกคนเมื่อแต่กองไฟแปลวไฟเนาะ เบิ่งเนาะ อบอันนี้อบไก่เฮา ยังฝาหม้อเนาะฝาหม้อพาได้ง่วมเดียวจังน้อย
เบิ่งอันนั้นตัวดี
เอาอันนั้นเด้ฮะ คิวอะ
ตัวนั้นคนตัวไม่เด้
เนาะทุกคน ไปซีมึงดูเป็นจังไดบ่
โอ้ย
อ่ะ
ซีไหม
มาจับกล้องกูสินะ
มาซีม เอาซีม
นี่นะทุกคน เดี๋ยวแม่น้องปานสิสีเบิ่งอบไก่ของเฮาว่าเป็นรสชาติจังไดแซ่บหรือบ่ แซ่บ สุดยอด พอดีเลยทุกคนลองเบิ่งหนัง
ยังหยาบ
แซ่บ สุดยอดเลย
พอดีแล้วบ่
ได้ละ เพื่อน้ำแห้งอีกเหรอ
นัวหวานได้แล้วพี่
แม่นแซ่บละพอดีละ นี่นะทุกคน
เดี๋ยวจะเสียความนัวขึ้นได้
นี่นะทุกคน นี่เนาะทุกคนอัน อบไก่ของเฮาก็สุกเป็นที่เหี่ยมห้อยแล้วบัดนี้เฮาก็จะมา ตักเนาะทุกคน ตักไปหาพาเข้ากินข้าวสามัคคีนำกันเนาะทุกคน
เดี๋ยวบอกให้เขาจะไปเอาถ้วยอยู่หันก่อน
ตาสะอ่อนทุกคนรู้ไหมเอ็ดอบไก่เนาะ คักๆเดี๋ยวจังน้อยเฮาสิตักแล้วก็เอาไปใส่ ผักข้าวใส่โต๊ะเนาะเมียนทา กินข้าวสามัคคีเนาะทุกคน
บอกเขาเจ้าไหม
นี่นะทุกคนก็มีอบไก่มีข้าวอันนี้ก็เป็นหา พาข้าวบอนหาพาข้าวกินข้าวสามัคคีเนาะทุกคน
ปันข้าวเนี่ย
ปันข้าว
ใหญ่
อันแม่นี่เพิ่นสิได้ใกล้สิได้ออกบำนาญได้เข้าบำนาญแล้วเนาะทุกคนเพิ่นสิได้ถึงอายุเกษียณเข้าบำนาญแล้ว
รอท่าข้อตกลง
แม่นรอทับข้อตกลงเนาะเพิ่นสิได้ออกจากเฮาไป แล้วเพิ่นสิไปอยู่เฮือนอยู่ศาลเนาะเป็นแม่เฒ่าเฝ้าเฮือน
ประจำอยู่ข้าง
เออ ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน แม่ก็อยู่นี่แหละ อันนี้ก็ครูอาจารย์เฮาตักของอยู่ของกิน เกียมอาหารไปใส่พาเข้าเนาะทุกคนเนาะ ก็คืออบไก่นั่นเอง เดี๋ยวแม่น้องปานจะเอานี่ไปใส่โต๊ะ ใส่พาเข้า ได้กินข้าวได้กินนำเพิ่นไหมลูก
กินนำแม่ก็ได้
เออ ตักเสื้อนะ ถ้าดูหรอ
นี่ก็พาข้าวของเฮาก็หาพาข้าวเป็นแล้วเป็นที่เฮียบฮ้อยเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาก็สิมากินกันเนาะทุกคน เฮาก็ย้ายอาหารการกินใส่โต๊ะแล้วล่ะเด้อ เป็นที่เฮียบฮ้อยเนาะ นี่ก็เป็นการร่วมพาข้าวสามัคคีของโฮงเฮียนเฮาเนาะทุกคน ที่กินข้าวสามัคคี
จนนับบ่ได้ ต่อกับคุณงามความดีดังก่าว พวกเฮาขอมอบของที่ระลึกเล็กๆ น้อยๆ แก่ท่าน ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำจิตน้ำใจของพนักงานและนักศึกษาเบิดทุกคน สุดท้ายนี้ ขอให้ความสุขความประเสริฐแก่ท่าน ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีพลานามัยสมบูรณ์ มีความผาสุกในชีวิตครอบครัวและส่วนตัว ขอให้มีความรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกประการ ก็ขอแสดงความขอบใจมายังบรรดาท่าน